กลับมาบ้านแล้วจำไม่ได้ว่านี่คือบ้านใครหรือว่าเขาอยู่ที่ไหน นึกคำยากคิดไม่ออกว่าจะต้องพูดคำว่าอะไรบุคลิกเปลี่ยนไป อันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งของผู้ป่วยที่เริ่มมีภาวะสมองเสื่อมนะคะ อาการของสมองเสื่อมเป็นอาการที่สมองเริ่มมีการทำงานที่ลดลง แล้วก็ผิดปกติไป ทั้งในด้านของความจำ บางคนอาจจะเคยเห็นผู้สูงอายุวางของลืมทิ้งไว้ แล้วก็นึกไม่ออกว่าของอยู่ที่ไหนนะคะด้านความสามารถในการเข้าสังคม บุคลิกและอารมณ์ที่เปลี่ยนไปจนกระทบกับการดำเนินชีวิตประจำวัน บางครั้งผู้สูงอายุอาจจะไม่สามารถทำกิจกรรมเดิมได้ เช่น เดิมคุณแม่อาจจะเป็นคนที่ชอบทำกับข้าว หลังๆเกิดปัญหาว่าคุณแม่ไม่สามารถที่จะทำกับข้าวได้เหมือนเดิม บางทีรสชาติอาหารเปลี่ยนไป บางทีลืมใส่เครื่องปรุงบางอย่าง ทำให้รสชาติของอาหารผิดเพี้ยนค่ะสมองเสื่อมมีด้วยกันหลายสาเหตุค่ะ เราสามารถแบ่งออกเป็นได้หนึ่งก็คือกลุ่มที่สามารถรักษาได้ ก็คือผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของเนื้องอกสมอง หรือมีโพรงน้ำในสมองขยายตัว หรือบางครั้งอาจจะมีการขาดฮอร์โมนบางตัวค่ะ ส่วนอีกกลุ่มก็คือกลุ่มสมองเสื่อมที่เกิดจากสาเหตุที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ เช่น อัลไซเมอร์นะคะ ซึ่งเป็นสมองเสื่อมที่พบได้มากที่สุดค่ะ รองลงมาก็จะเป็นสมองเสื่อมจากภาวะหลอดเลือดสมอง จากรายงานล่าสุดพบว่าสมองเสื่อมที่พบได้มากที่สุดคือภาวะอัลไซเมอร์ค่ะ ซึ่งเกิดจากการที่มีโปรตีนก่อโรคไปสะสมอยู่ที่สมอง ทำให้สมองเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานลดลง ในปัจจุบันทางการแพทย์เราเน้นการตรวจตั้งแต่ระยะเริ่มต้น เพราะยิ่งรู้เร็วยิ่งสามารถที่จะวางแผนการดูแลรักษาได้อย่างดีมากขึ้นค่ะ จึงมีการพัฒนาการตรวจโดยการเจาะเลือดเพื่อที่จะค้นหาโปรตีนก่อโรคในสมอง ทำให้สามารถวินิจฉัยได้ง่าย มีความแม่นยำสูง ลดค่าใช้จ่าย และลดระยะเวลาในการตรวจ และในอนาคตอาจใช้เป็นข้อบ่งชี้ในการให้ยา เพื่อที่จะรักษาภาวะอัลไซเมอร์ค่ะ